Já lançaram a do Creu, também a do Titanic. Agora eu tô lançando a Sanfona Mix.
ครับ
ว่าไง
มีอีกหนึ่งเรื่องครับแต่เรื่องนี้เป็นความลับนิดนึงครับเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องภายนอกด้วยครับ
ความลับกูอีก เรื่องภายนอก
ใช่ครับ
ปัญหาภายในก็ไปหาหมอสูเดี๋ยวไอสัตว์โอ้โห
แปลกสุด
ภายนอกอะไรอีกอ่ะ
เดี๋ยว หน้าคุกก็ได้ครับคุณน้า
เฮ้ย
อ้าว
พี่เอกหิวข้าว
แล้วมึงอย่าบอกนะว่ากูต้องไอ้นี่อีกแล้ว ทำไมช่วงนี้แม่งมีแต่คนลับๆล่อล่อล่อไปในที่ลับๆวะ
เอ่อ
อะไร
ไม่น่าจะต้องปิดครับคุณน้าแต่ว่า
เออ
คือหลังจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับก็ได้มีการพูดคุยกันที่ทำการนายกครับระหว่างสองแก๊งแล้วก็ทาง EXO เรียวเซนก็อยู่ณบริเวณนั้นแล้วก็มีสภานายกที่ฟังอยู่ในบริเวณนั้นด้วยครับคุณน้า ในระหว่างที่มีการพูดคุยกันตรวจสอบหลักฐานแล้วก็ประกาศโทษหรือตัดสินโทษเนี่ยครับคุณน้าก็มีน้องสภาเนี่ยที่ผมเอาไปฟังด้วยเพื่อทำการจดสรุปเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าแก๊งไหนโดนใบแล้วก็โดนตัดสินโทษอะไรไปบ้างครับคุณน้า ก็ ซึ่งน้องคนนั้นนะครับก็ได้มีการ stream ตามปกติ ตามชีวิตประจำวันของน้องเลยน้องก็ได้มีการ stream แล้วก็มีการเข้าไปดูแล้วก็ตามที่ผมแจ้งไปเลยครับว่ามันเป็นเรื่องภายนอกก็มีคนเข้ามาให้ความสนใจเป็นเรื่องปกติในการที่มีการพูดถึงเรื่องของโทษใบหรือการตัดสินต่างๆก็จะได้รับความสนใจเป็นพิเศษครับคุณน้า ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือหลังจากที่มีการพูดคุย เรื่อง โทษที่จะได้รับหรือว่าประกาศใบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับทางสภาเนี่ยได้รับเรื่องมาว่า มีแก๊งครับ แจ้งกับ ว่ามีสภาพูดถึงแก๊ง EXO ไปในทิศทางที่ไม่ดีครับโดยคำพูดเนี่ยเป็นประมาณว่า EXO ก็สมควรโดนแล้วที่เป็นแบบนี้ อันนี้คือคำพูดที่ได้รับมาซึ่ง
อ๋อ
พอสภาได้ยินปุ๊บสภาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเลยครับคุณนาเพราะ
อ่า
สิ่งที่มันสื่อออกไปถึงแม้จะเป็นเรื่องภายนอกแต่ว่ามันก็ส่งผลต่อ ภาพลักษณ์หรือว่า mindset ของสภาคนนั้นๆก็เลยมีการตรวจสอบกันเกิดขึ้นครับคุณนา
อ่าฮะ
ทางผมเนี่ยก็เลยได้สั่งน้องตรวจสอบทำการพูดคุยกับน้องคนที่ stream เนี่ยเป็นเบอร์รับแต่คนที่ถูกพูดถึงเนี่ยจะเป็นน้อง GK ครับว่าที่ถูกแจ้งมาเนี่ยจะเป็นแจ้งมาว่า GK เนี่ยเป็นคนพูดคำนี้ออกมาครับคุณนาแต่ว่าได้ยินจาก stream ของน้องเบอร์รับ หลังจากที่
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ผม
เขา
ครับ
ฝั่ง อีกคนที่เขาไอ้นี่ใช่ไหมเขาไปไอ้นี่มาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
คือตอนแรกผ
โอเค
มกำลังผมยังสงสัยอยู่ว่าเขาได้ยินได้ไงอาจจะได้ยินนะตรงนั้นที่เป็นที่ทำการเลยน้องอาจจะมีการพูดคุยแล้วแก๊งเผลอได้ยินเพราะว่าคนที่แจ้งมาเนี่ยก็เป็นแก๊ง Exorcist ครับคุณน้า
สภามันตรวจสอบได้ครับ
หลังจากที่ตรวจสอบหลักฐานของทางเรามีการย้อนดูตามช่วงเวลาตามที่เขาแจ้งมาดังกล่าวเนี่ยก็ยังไม่พบคำพูดใดๆที่เป็นตามที่เขาแจ้งมาครับคุณน้า
หน่วยงานมันตรวจสอบได้
ทีนี้ผมก็เลยมีการขยายผลส่งคนไปสอบถามว่าเรื่องที่ได้รับมาเนี่ยเขารับมาอย่างไง ก็จะมีตัวละครทั้งหมด3คนครับสำหรับเรื่องนี้ก็คือ จะมีน้องสภาที่รับเรื่องภายในเมืองครับ อันนี้ก็จะเป็นน้องสภาอีกคนหนึ่งชื่อเซรีน แล้วก็จะมี Exorcist อีกหนึ่งคนที่เป็นคนที่มาแจ้งสภาครับว่ามีเรื่องเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นภายในเมืองครับก็เป็น Exorcist เนี่ยที่มาแจ้งกับทางสภา แล้วก็พอสอบถามขยายผลไปขยายผลมาว่าเออแล้วเขาไปรู้เรื่องคำนี้มาได้ยังไงน้องๆไปพูดตอนไหนหรืออะไรอย่างนี้เขาทาง Exorcist คนเนี้ยครับก็ได้แจ้งว่าเขาว่าได้รับสารมาจากน้องอีกคนนึงซึ่งน่าจะดู stream ของน้องเบอร์ลาฟอยู่ครับแต่ว่าไม่ได้อยู่ในเมือง แล้วก็นำเรื่อง
อืม
มาพูดคุยกับทางสภาว่าสภาสามารถพูด คำพูดทำนองนี้หรือแบบนี้ได้หรออะไรประมาณนี้ครับคุณน้า
อ่าฮะ
ใช่ซึ่งเมื่อวานนะครับก็ได้มีการทางผมเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเลยเพราะว่าผมตอนแรกที่ยังไม่ได้ตรวจสอบอะครับก็ค่อนข้างเป็นกังวลแล้วก็ถ้าน้องพูดแบบนั้นจริงก็คงจะต้องปลดน้องออกครับคุณน้า ก็เลยมีการตรวจสอบกันเรียบร้อยแล้วครับคุณน้าไม่ได้มีคำพูดในเชิงนั้นเลยครับ
แล้วตรวจสอบยัง แล้วเป็นไง อืม แล้วเราได้คุยอัปเดตกับเขายังว่ามันไม่มี
เนื่องจากเมื่อวานหลังจากที่ได้รับเรื่องมาเสร็จนะครับคุณน้าทาง Exorcist ก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนด้วยก็เลยยังไม่ได้พูดคุยเลยครับ
เอางี้มึงน้องคนนั้นที่เขามาแจ้งอ่ะมึงก็เรียกเขามาชี้แจงแล้วกันแล้วก็ เปิดเนี่ยมึงก็เรียกเขาไปดูพร้อมๆกันเลยว่ามันไม่มี
ใช่ครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผลกระทบที่เกิดขึ้นจากเรื่องนี้ครับผมก็ได้มีการพูดคุยกับน้อง GK ก่อนว่าโอเคเราทางผมเนี่ยได้รับเรื่องมาประมาณนี้แล้วก็มีการแจ้งมาว่าเป็นคำพูดประมาณนี้แต่ว่าผมก็ได้แจ้งน้องไปแล้วว่าผมได้ทำการตรวจสอบแล้วว่ามันไม่เจอสิ่งที่มันเป็นเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นเลยก็คือน้องก็ค่อนข้างที่จะ panic แล้วก็ร้องไห้กับแล้วก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับว่าอุ๊ยทำไม ถึงถูกพูดแบบนั้นทั้งๆที่ตัวเขาเองก็ไม่ได้พูด แล้วก็ส่วนทางเบอร์รับก็รู้สึกแย่ครับที่เขาเอาเรื่องราวจาก stream ของน้องเบอร์ครับไปพูดถึงในเมืองแล้วก็แบบ มาใช้เป็นเรื่องราวในเมืองโดยที่แบบ จริงๆแล้วก็ควรจะไว้ดูเฉยๆอะครับ
คือถ้าถามว่าเราก็แค่เอาโอเคมันเป็นการทำงานของส่วนกลางอะเนาะมันก็ตรวจสอบได้เป็นเรื่องปกติใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดว่าสมมติมันเกิดเรื่องหรือว่ามีการชี้แจงข้อเท็จจริงแล้วก็ต้องทำให้มันชัดเจน
ใช่ครับ
คือถ้าถามว่าเราทำให้เขาสบายใจได้ไหมเราเช็ค recheck ให้เขาอะได้นึกภาพไหมแต่ถ้าเกิดว่าสมมติมันไม่มี
ครับคุณนะ
เขาควรต้องขอโทษ
รับทราบครับเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะแจ้งให้เขาทราบตอนนี้ก็ให้น้องเบอร์ครับทำการตัด stream ช่วงเวลาดังกล่าวตามที่เขาแจ้งมาครับมาให้เขาเดี๋ยวจะชี้แจงให้เขาอีกรอบหนึ่งว่าไม่ได้มีคำพูดเชิงนี้เลยครับ เพราะว่าเมื่อวานช่วยกันตรวจสอบกันในสภากันหลายคนมากเลยครับ ก็ตรวจสอบกันซ้ำประมาณ4-5ครั้งเลยก็ไม่พบว่าน้องพูดไปในทิศทางนั้นเลยครับ
อืมก็ไม่เป็นไรก็เนี่ยแหละก็ถ้าเราก็ทำให้เขามั่นใจไปว่าเฮ้ยมันไม่มีนะตรวจสอบแล้วแล้วถ้าเกิดว่าสมมติเขาแบบเขาบอกว่าเขาได้ยินจริงก็ตรวจสอบร่วมกันไปเลย จากหลักฐานเนาะ
รับทราบครับ
โอเคแล้วก็ไอ้บอกไอ้น้องสองคนนั้นนะบอกไม่ต้องคิดมาก
ครับ
ถ้าเป็นส่วนกลางจะโปร่งใสต้องตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนเข้าใจใช่ไหม แรงกระแทกอ่ะมันมีอยู่แล้ว
รับทราบครับ
ถ้าเกิดจะมาหวังเป็นสภาแล้วแบบไม่ได้รับแรงกระแทกเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอะเนาะ แต่เพียงแต่ว่าก็ไม่ต้องห่วงถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ
รับทราบครับ
เราก็มีข้อชี้แจงเพิ่มเติม เนาะ
ได้ครับคุณน้า
โอเคประมาณนี้แหละแล้วถ้าเกิดว่าน้องมันไม่สบายใจค่อยมาคุยกับกู
ได้ครับ
โอเค